Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิ
การประชุมคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอเมืองนราธิวาสครั้งที่ หนึ่ง ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด มกราคม
ว่าไม่ให้เกินยี่สิบเอ็ด
สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เวลาเก้านาฬิกา
ก็ในยี่สิบคนจะประกอบไปด้วย
ณห้องประชุมศรีนรา สำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองนราธิวาสธิวาส
ภาครัฐหกคน ภาค
วันนี้การขับเคลื่อนของทีมงานสุขภาพ
ขอเรียนเชิญท่านประธานได้
และการพัฒนาคุณภาพชีวิตได้ประชุม
เปิดประชุมและดำเนินการตามระเบียบวาระการ
เพื่อเป็นข้อมูลการแก้ปัญหาเรื่อง สุขภาพผู้สูงอายุ
ที่จะ
เคลื่อนการพัฒนาคุณภาพชีวิตระดับอำเภอ
การดูแลผู้สูงอายุ และการป้องกันบำบัดสิ่งเสพติดของเยาวชน
ซึ่งถือเป็นนโยบายที่สำคัญของรัฐบาล
โดยคณะกรรมการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ซึ่งถือเป็นที่นโยบายที่สำคัญของกระทรวงสาธารณสุข
ระดับอำเภอในเขตเมืองนราธิวาส ได้เสนอข้อมูลที่หลากหลาย เพื่อรับปัญหาทางด้านสถิติไปแก้ไข และทำงานเพื่อการพัฒนาคุณภาพชีวิตต่อไป
สวัสดีครับสำราญแจ้งดีครับผู้ช่วยสาธารณสุขอำเภอเมืองครับ เป็นภาคเป็นทานสาธารณสุขอำเภอเมืองนราธิวาส
ครับผมครับสวัสดีครับผมมารอนิงยูโนนะครับประธานอสม อำเภอเมืองนราธิวาสครับ
ครับขอกล่าวคำว่าสวัสดี ผมนายอับดุลโรเมที่ยี ชื่อเล่นอายอ จากศูนย์ปราชญ์ชาวบ้านศูนย์บ่มเพาะต้นกล้าชีวิตบ้านสมัยมาลาครับผม สวัสดีครับ
ผมปิยะ ละพรหมสุข พัฒนาการอำเภอเมืองนราธิวาสครับ
อาจารย์สถาบันนโยบายสาธารณะมหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์วิทยาเขตหาดใหญ่ค่ะ
ภาคเอกชนเจ็ดคนแล้วก็เป็นภาคประชาชน เจ็ดคนนะครับหกหกเจ็ดนะครับ
คมนั้นก็คือจะเป็นผู้สูงอายุทั่วไปที่สามารถใช้ชีวิตข้างนอกได้ตามปกติช่วยเหลือตัวเอง
บูรณาการในพื้นที่สี่หมู่บ้านของตำบลลำปูนะครับ
คือซ้ำมันซ้ำไปหรือไม่ข้อมูลมัน มันแค่เลขนี้ ด้วยซ้ำไปวันเรื่องของความเข้าใจตรงนี้เนี่ยโดยเฉพาะวัยรุ่นในชุมชนหมู่บ้านที่ไม่ได้เรียนหนังสืออะไรพวกนี้เป็นแหล่งที่มาที่ไปแล้วก็มันมีการขายอยู่ทั่วไปที่แอบขายกันอยู่ทั่วไปในหมู่บ้านนะคะซึ่ง
ที่ที่ทำอยู่นะคะก็เป็นเรื่องของพัฒนากำลังคนเนาะพัฒนากำลังคนแหละในเรื่องของด้านสุขภาพถ้าจะให้คนปรับได้ให้เขามีความสุขกับสิ่งที่เขาทำมาหากินยังไม่รู้ว่าลูกพกอะไรมาบ้างที่อยู่เป็นลิปสติกคล้ายแท่งอะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คือแบบ มันยั่วยวนใจจนเด็กต้องไปลองแล้วที่ไม่เกี่ยวกับฟีโรโมนที่แบบกระตุ้นเพศชายเข้ามาหาแล้วก็มีเพศสัมพันธ์กันได้เร็วขึ้น
นี่ก็เป็นโครงการไข่แดงแล้วก็สีขาวรอบอะไรต่างๆ ตอนกลางค่ำกลางคืนวัยรุ่นข้ามาเที่ยวในเมืองหาดอะไรค้าอะไรต่างๆตอนกลับมา แต่ทีเนี้ยที่เราพูดมาทั้งหมดเนี่ยคือเราเป็นมันก็แบบกับท่านบุษราว่าเนี่ยคือเราไปแก้ตรงปลายแล้ว แต่ต้นเหตุณวันนี้นะครับ คือตรงนี้ฝ่ายปกครองก็อยู่นะครับขออนุญาตครับท่านปลัดฝ่ายสาธารณสุขก็อยู่ นะครับ การจำหน่ายน้ำกระท่อมจำหน่ายยาแก้ไอจำหน่ายยาแก้อะไรต่างๆเนี่ยซึ่งมันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วนะครับ โดยเฉพาะยาแก้ไอมามารวมกัน แล้วน้ำกระท่อมในปัจจุบันนะครับ การต้มน้ำกระท่อมเพื่อขายเนี่ยฮะ มันผสมยาบ้าเข้าไปด้วย เพื่อให้คนมันติด นะครับ แล้วในเมืองเราโดยเฉพาะในเมืองเราเนี่ยคือคนมาเนี่ยแค่มาในเมืองตอนจะกลับเนี่ยมันขายแบบ direct sale แบบแบบแบบเหมือนเซเว่นเลยฮะยี่สิบสี่ชั่วโมง มีคนนั่งขายสี่คนเปลี่ยนผลัดทุกแปดชั่วโมงอย่างเงี้ยคิดดูสิฮะ ทำไมเราไม่ช่วยกันตรงนี้ก่อน ถ้าเรามาลุยตรงนี้ขายกันอะไรตรงเนี้ย ซึ่งมัน ตรงเนี้ยเห็นกันอยู่แล้วชาวบ้านเห็นทุกคนเห็น ว่าตรงนี้มันขายกันไหมเนี่ยถ้าเราไปลุยตรงนี้ปราบตรงนี้ก่อน ผมเชื่อว่าถ้าเราไม่มีแหล่งที่ซื้อที่ขายที่อะไรหรือมันลดน้อยลงเนี่ยต่อไปการทำงานของพวกเรามันก็ต้องน้อยลงตามโดยอัตโนมัติมีคนเฝ้ามีคนดูแลอยู่ตรงนี้คือมันก็จะลดปัญหายาเสพติดในโรงเรียนได้นะครับนี่สิ่งที่ทำในโรงเรียนนราธิวาสหลายๆอย่างที่ผมเป็นกรรมการก็ได้เสนอในเรื่องของอ่าไอตอนเช้าเข้ามามีบัตรมีอะไรเนี่ยมันจะไปขึ้นในลิงก์ของผู้ปกครองเลยว่าเด็กเข้าเข้าโรงเรียนแล้วเด็กเข้าละหมาดตอนเที่ยงเนี่ยก็จะไอตอนตอนละหมาดนะครับก็ไปเสียบบัตรหน้าห้องมันก็จะขึ้นในลิงก์ผู้ปกครองเลยว่าเนี่ยตอนนี้เด็กเข้าเข้าไปห้องละหมาดแล้วอะไรแล้วเด็กมาเรียนแล้วอะไรต่างๆเนี่ยคือคือตรงเนี้ยคือทำมันก็จะช่วย
การเคลื่อนย้ายการทำเขาเรียกว่ากายภาพบำบัดที่ว่ามันไม่เหมาะสมซึ่ง ไม่แน่ใจจริงว่าจะต้องประสาน
อบตสามารถไปเบิกได้สามร้อยห้าสิบบาทต่อเคสแล้วก็เอารถไปรับคนที่บ้านแล้วก็พาไปที่โรงเรียน
ฟื้นฟูฟื้นฟูเร็วมากมันไอ้พวกสารพิษที่มันสะสมมันจะ release ออกแบบทันทีทันใดเลยนะคะแล้วเราก็ได้
เป็นประเด็นไหนโดยเฉพาะ ในส่วนของอำเภอ พี่เลี้ยงที่ได้ขับเคลื่อนไปแล้วมีส่วนไหนจุดแข็งหรือตรงส่วนไหนที่จะ ให้เสนอแนะให้ทางอำเภอเมืองได้ได้
ขอ ขอขออนุญาตเพิ่มเติมต่อเนื่องเลยครับเนื่องจากผมนี่มีพนักงาน ที่ออฟฟิศประมาณสามสิบคนข้อมูลที่เขา ที่สัมภาษณ์แล้วก็กรอกไปสมัครเรื่องเรื่องผู้เรื่องผู้หญิงผู้ชายเรื่องการแต่งงานนะครับส่วนมาก จะถามจะเป็นม่ายมาถึงสามถึงสี่คนในสถิตินะครับ ก็คิดว่าเปอร์เซ็นต์ที่เป็นม่ายแล้วก็ถามว่าเป็นเพราะอะไรเนี่ย เขาบอกผู้ชายไม่มี จะไปเสพยาเสพติดอะไรนี้เขาก็ถือโอกาสมาทำงานด้วยตัวเองแล้วก็เลิกลากันตรงนี้ปัญหาตรงนี้คิดว่า ไม่ทราบว่าทั่วไปจะจะมีข้อมูลตรงนี้ไหมครับการหย่าร้างแล้วก็ที่ผู้ชายไม่พร้อมนะครับ แล้วก็อีกประเด็นหนึ่งมาถึงที่ ผู้ประกอบการโรงแรมรีสอร์ทต่างๆที่พูดถึง เยาวชนที่เข้ามาโดยอายุไม่ถึงแล้วเข้ามาเนี่ย ส่วนใหญ่ที่โรงแรมเหมือนที่ผมดูแลอยู่ก็คือ โรงแรมตรงนั้นนะฮะทักษิณาก็จะเขียนว่า ป้องกันยาเสพติดอย่างเดียว นะฮะ พอถึงเวลาแล้วเด็กอายุน้อยอะไรนี้มาเขาหมุนเวียนเหมือนที่ท่านบอกหมุนเวียนมาใช่ไหม เราก็เพิ่งรู้ข้อมูลจริงๆว่ามันก็มีจริงนะหมุนเวียนมาแต่ทางโรงแรมบางครั้งเนี่ยไม่มีสิทธิ์ที่จะไปเฝ้าดูเขาแต่บางทีมาเปิดโรงแรมนะอายุผู้ใหญ่มาเปิดแล้วก็แล้วให้เด็กหมุนเวียน
เด็กก็จะมาหมุนเวียนใช้
ครับคราวนี้ก็ต้องระมัดระวังเพิ่มขึ้นแล้วก็ไปประชุมเพิ่มขึ้นว่าต้องเป็นอย่างนั้นจริงๆเจอบางเคสนะครับอีกเคสหนึ่งผู้ชายต้องระมัดระวังอีกที่หนึ่งนะครับ เคสหนึ่งอาจจะเล่าให้ฟังฟังดีๆแล้วมีคอลเซ็นเตอร์ประเภทหนึ่งนะครับ มาที่โรงแรมแล้วก็มาบอกว่า อ่าอยู่ที่โรงแรมนี้นะแล้วก็โอนเงินมาก่อนอย่างงู้งี้มาหาได้ แล้วก็อยู่ห้องเบอร์นั้นเบอร์นั้นพอเข้ามาเขาโอนเงินเรียบร้อยแล้วก็จะมาหา ตกลงศูนย์เปล่าครับเขาบอกว่าเขาบอกจะลงมารับที่เคาน์เตอร์ พอโทรอีกทีก็ปิดสายไปแล้ว ผู้ชายก็โอนเงินไปแล้ว
คอลเซ็นเตอร์คอลเซ็นเตอร์
อ่าห้าหมื่น
มีผู้หญิงหน้าตาสวยๆ
ก็มีรูปนะครับเป็นรูปโรงแรมของผมนะครับโรงแรมพักงานมีรูปมีห้องให้เรียบร้อยถ่ายส่งให้ผู้ชาย ตกลงพอมาก็ไม่มีครับก็ปิดเครื่องหนีไปอยู่ลาวอยู่อะไรต่างๆให้ระมัดระวัง ตรงนี้นะพวกเราคงไม่มีอย่างนี้นะฮะโอนเงินแล้วก็ <laughs> โดยนะครับเขาก็ให้อาจารย์ไปเป็นบทวิเคราะห์วิจัยนิดนึงเป็นเป็น เคสพิเศษที่ว่าศึกษาดูครับผมครับ
ฝากอีกข้อหนึ่งครับอาจารย์ในเรื่องของ ปัจจุบันนี้
<laughs>
Film Channel รายการนี้มีเพื่อคุณที่นราธิวาสวัด Film Channel.